เดี๋ยวค่อยหลบก็ได้
ระบายสีได้นะมีปากกา
ก็มาจากที่นี่ไง แต่ไม่เห็นมีแมวอ่ะ
เอ้ยแมวสีดำข้างๆด้วยนะ
ไม่มีแมว
เออวันนี้แมวใส่แว่นนะวันเนี้ย
ใส่นี้
ใส่เลย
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 เออ
เออ
เฮ้ย
แม่ปวดหัว
เขามาแล้วเขาต้องเขียน
เขียนอะไรวันเกิดน้อง
เยอะนะ
ทำไมเงียบ
นั่นสิทำไมเงียบ เขียนยังไม่เสร็จเลย
ไม่เป็นไร
จริงจังจริงจังหน้ากระดาษ ข้อสอบข้อสอบปลายภาค
จริงๆข้อสอบผมยังไม่ได้เขียนเยอะขนาดนี้เลยนะ
โอ้ โอ้
น้องเขียนไม่เยอะไม่เขียนเลย
ยังยังไม่จบ
น่ารักเนาะ
ฮะ
แล้วคนตรงหน้าหรอ หน้า เสียอาการเลยล่ะ หูแดงหมดแล้ว
อ้าว
เมื่อวานโดนลง
เอานึกว่าไม่มา
บาย
ใช่
เดี๋ยวเมมเต็มก้อนเอาไว้
วาดไม่สวยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาสติกเกอร์ไปติดกระจก
คุณสีก็ยังเด็กนะ
เมื่อวานมีชาลงตรวจเหรอ
อะไรนะฮะ
เมื่อวานมีชาตรวจเหรอ
เขาคอมเมนต์ไงคอมเมนต์เฉยๆแบบแซว
หยิบไปทั้งแผ่นก็ได้นะลูก
แล้วสรุปเมื่อไหร่อ่ะ แล้วสรุปเมื่อไหร่อ่ะ
ๆเมื่อไหร่อะไร
เมื่อไหร่
มันขึ้นอยู่กับอะไรเมื่อไหร่ เมื่อไหร่อะไร
งงเจมงง งง ไปติดลูก
เย็นเย็น
โอ้ยเอ็นดูทุกการกระทำเลยเนาะ
คนเยอะครับ
เจอแล้ว
แมวแมวตัวไหนครับ
อ๋อ
หรือว่าแมวคนไหน
อะไรนะ
กล้องไหลมากอ่ะ
ถ่ายไม่ถูกอะลูก
เขินเขินโอเคครับพี่ก็เก่งมากตอนนี้
เอาเลยลูกเอาที่หนูสบายใจเลย
เขียนอะไร อวยพรเหรอ
เจมสอนท่าอะไรบ้าง ตอนนี้น้องเจมสอนท่าอะไร
แล้ว
เอา
มา
เอา
เขียนหรือยัง
แล้วฟิวเขียนหรือยังเนี่ย
ยังเลย
อ่าไม่เขียนล่ะ เขียนแล้ว
อยากกลับมาเขียนนะครับ
นะครับ
ทำไมมีผมอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยดีแล้วเฟรมที่ถูกต้อง
ถูกต้องใช่ไหม
ใช่ ที่สุดแล้ว ใครเยอะ
มันเก็บไม่หมดแป๊บนึงนะ โอเคครับ โอเคครับ โอเค ให้แฟนคลับ
โอเคครับนี่ไงแมวเจอแมวแล้ว ใช่
นี่ก็แมว
แมวตัวนี้เท่กว่าใส่แว่นดำ
อันนี้ไงก็ใส่แว่น
ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้แว่นดำ
แว่นกรอบดำ
อ๋อ นี่กินข้าวกันยัง
ค่ะ เออได้เลยครับ
ผมผมกินมาแล้วแต่ว่ายังหิวอยู่แค่นิดเดียว
ต้องใส่ด้วยเหรอ
เพราะว่าเพราะว่ากลัวออกมาแบบ เห็นเลย ผมใส่อย่างนี้ ไม่ได้ใช่ไหม มันไม่มีใครใส่เลยนะ
ปวดขา
ถูกฝั่งไหมเนี่ย หรือว่าอย่างนี้
กลับคืน
ได้ครับ
ใส่ไม่ได้อ่ะ
อืม